สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีธนู ผู้ที่เกิดราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ สิบหก มกราคมนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีธนูนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีธนูครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายน โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนูในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญสัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงิน ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าคุณผู้หญิงชาวราศีธนูนั้นเป็นคนที่มีความสามารถเป็นผู้หญิงเก่งนั่นเองนะครับเป็นนักบริหารจัดการ management อะไรต่างๆได้ค่อนข้างเก่งถ้าทำงานเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาก็มีโอกาสที่จะเป็นระดับผู้บริหารระดับสูงเงินเดือนเยอะนั่นเองนะครับหลายๆคนนั้นออกมาทำธุรกิจกิจการของตัวเองในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับจริงๆแล้วคนที่ได้ไพ่ใบนี้นี่นะฮะต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็นคนที่หาเงินเก่งแต่ในขณะเดียวกันก็ใช้เงินเก่งเหมือนกันเพราะว่าเป็นคนที่ใช้ของดีใช้ของแพงไปเลยในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับดังนั้นเมื่อมีไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญมาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนูในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนั้นจะหาเงินได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีรายจ่ายอื่นๆตามมาค่อนข้างเยอะดังนั้นผู้ที่เกิดราศีธนูตัวท่านเองหาเงินได้เยอะแต่ถ้าหากว่าไม่มีการบริหารจัดการไม่มีการเก็บออมที่ดีก็มีโอกาสที่จะเงินหายไปได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ชาวราศีธนูครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตถามว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทางไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปีจึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้นได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนูในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนั้น มีทั้งไพ่ที่โดดเด่นของผู้หญิง อย่างเช่นไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญตามที่ผมได้กล่าวไปในเบื้องต้นแล้ว แล้วก็ยังมีไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีไพ่ที่ดีที่สุดไพ่สูงสุดของผู้หญิงนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีไพ่ของผู้ชายที่โดดเด่นมาก นี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่ที่โดดเด่นที่สุดไพ่ที่ดีที่สุดของผู้ชายนั่นเองนะครับ ฉะนั้นดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีธนูในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนั้น จะปังมากๆ ดีมากๆ โดดเด่นมากๆ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนูทั้งชายและหญิงนั้น ไม่ใช่ดวงลูกน้อง แต่ว่าเป็นดวงเจ้านาย เป็นดวงของคนที่มีอำนาจบารมี เป็นดวงของคนที่เติบโตในหน้าที่การงาน บางคนนี่อาจจะเป็นคนกว้างขวาง มีอำนาจในท้องที่นั้นๆ เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ ถ้าพูดอย่างนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ The Emperor ก่อนกันแล้วกันนะครับ ที่ผมพูดไปว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดหรือว่าไพ่ที่ดีที่สุดของผู้ชาย ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าคุณผู้ชายชาวราศีธนูนั้นดวงการงานของท่านจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี คนที่ทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดี เติบโตในหน้าที่การงานอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ คนที่เป็นตำรวจเป็นทหารมีโอกาสที่จะได้เป็นนายพันนายพล และก็คนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าไปเอาดีทางด้านของการเป็นนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติก็ตามแต่ บอกได้เลยนะครับว่าจะดีมากๆ และนอกจากนั้นมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งสำคัญสำคัญทางด้านของการเมืองอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิในกรณีที่คุณผู้ชายชาวราศีธนูนี่นะครับทำงานในภาคเอกชนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาก็จะเติบโตเป็นระดับผู้บริหารเงินเดือนหลายหมื่นหลายแสนอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าผู้ที่เกิดราศีธนูมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชาวต่างชาติ บางท่านนั้นทำงานกับบริษัทต่างชาติอย่างนี้เป็นต้น หรือไม่บางทีบางท่านนั้นไปอยู่ต่างประเทศนะครับ เพื่อไปทำงานเพื่อไปศึกษาต่อ หรือว่าเพื่อไปท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้นยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีธนูนั้นเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านภาษา พูดได้หลายภาษา นอกจากภาษาไทยแล้วอาจจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน ภาษาตะวันออกกลาง หรือไม่ก็เป็นภาษาเยอรมันฝรั่งเศสอย่างนี้เป็นต้น คือมีความสามารถด้านภาษานั่นเองนะครับ ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิเนี่ยถ้าหากว่าเป็นคุณผู้หญิงชาวราศีธนูก็บ่งบอกว่า ตัวท่านเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะเติบโตในหน้าที่การงานไม่แพ้ผู้ชายเลยทีเดียวนะครับ มีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โตไม่แพ้ผู้ชาย แล้วก็ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงผู้ที่มีอำนาจบารมี คนที่เป็นใหญ่เป็นโตอย่างที่ผมพูดไปว่า คนที่ได้ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้น ดวงชะตาไม่ใช่ดวงลูกน้อง แต่ว่าเป็นดวงเจ้านาย เป็นดวงระดับคนที่มีวาสนาบารมีในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านี้คือไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีไพ่ที่ดีที่สุดของผู้หญิงหรือว่าไพ่สูงสุดของผู้หญิงนั่นเองจริงๆแล้วไพ่ใบนี้ผู้หญิงได้เขาเรียกว่าดวงคุณนายผู้ชายได้เขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเองนะครับคุณผู้หญิงชาวราศีธนูดวงการงานของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งได้เป็นใหญ่เป็นโตนะครับและไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้หญิงชาวราศีธนูนั้นจะไปสมพงษ์กับคู่หรือว่าแฟนทำให้คู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานกรณีที่คู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจก็จะได้ขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่ใหญ่โตมีบริวารมีอำนาจบารมีใหญ่โตนั่นเองนะครับจะทำให้ตัวท่านเองนั้นได้เป็นคุณนายนั่นเองแต่ในกรณีที่คู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาในภาคเอกชนก็จะเติบโตเป็นระดับผู้บริหารเงินเดือนหลายหมื่นหลายแสนหรือว่าในกรณีที่คนรักของท่านนั้นประกอบอาชีพอิสระทำธุรกิจทำการค้าการขายของตัวเองก็จะประสบความสำเร็จขายดีมีธุรกิจที่ใหญ่โตแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะไม่ได้เป็นคุณนายที่แท้จริงแต่ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของท่านก็จะสุขสบายดุจคุณนายอยากได้อะไรก็ได้นั่นเองนะครับในกรณีที่เป็นคุณผู้ชายอย่างที่ผมพูดไปว่าไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีดวงชะตาของคุณผู้ชายนั้นคือดวงนารีอุปถัมภ์คุณผู้ชายชาวราศีธนูนั้นจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับตัวท่านเองนี่นะฮะถ้าทำงานร่วมกับผู้หญิงทุกสิ่งทุกอย่างมันจะราบรื่นไปได้ด้วยดียิ่งถ้าหากว่ามีหัวหน้างานเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาจะลงมือมาช่วยเหลือ support ดูแลท่านเป็นอย่างดีมีโอกาสเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชายชาวราศีธนูลองสังเกตดูก็ได้นะครับว่าคนรักคู่รักของท่านนี่นะครับก็จะดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกาอยากได้อะไรก็ได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะมีเสน่ห์ต่อเพศหญิงหรือว่าเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของผู้หญิงเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ ไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีอีกความหมายหนึ่งคือไพ่แม่โพสพคนที่เป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆเนี่ยก็จะงอกงามดีมากๆผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยและที่สำคัญก็คือว่าพืชผักที่ท่านปลูกนั้นถูกจังหวะถูกเวลาตลาดกำลังมีความต้องการสูงเมื่อนำออกไปขายก็จะขายได้ราคาดีมากๆได้ผลกำไรมากๆนั่นเองนะครับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายขายผักขายผลไม้ขายดอกไม้รับจัดดอกไม้การงานด้านนี้ในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนก็จะขายดิบขายดีนั่นเองนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเดือนพฤศจิกายนนั้นจะเข้าสู่ในช่วงของ High Season แล้วนี่นะครับแน่นอนนะฮะผู้คนไปมาหาสู่ผู้คนเดินทางไปท่องเที่ยวจับจ่ายซื้อขายกันการค้าการขายจะดีมากๆต่อผู้ที่เกิดราศีธนูนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่สิบไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงาน ดวงการงานอีกด้านหนึ่งของผู้ที่เกิดราศีธนูนั้น จะได้ทำงานร่วมกับคนหมู่มาก เช่นบางท่านนั้นทำงานอยู่ Head Office หรือว่าบางท่านนั้นทำงานอยู่ในโรงงาน จะต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันหรือว่างานให้บริการคนจำนวนมากๆ คนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายฝ่ายบริการต่างๆ ที่จะต้องเจอเจอนะครับ คนจำนวนมากๆในลักษณะแบบนี้ แต่ค่อนข้างยุ่งนะครับ ดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีธนู ถ้าหากว่าได้เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากๆนะครับ จะไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองนั่นเองนะครับ ไพ่ The Fool ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่แปด ไพ่ The Fool นั้นบางทีบางท่านนะครับ เนื่องจากว่าชาวราศีธนูนั้นทำงานที่หนักมากๆ อยากจะลาพักผ่อนนะครับ ลาพักร้อนอะไรประมาณนี้ก็ได้ บางทีบางท่านนั้นวางแผนแล้วล่ะ จะลาพักผ่อนไปกับคนรักไปท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้เขาบอกว่าขึ้นเขาขึ้นดอยนี่ดีนะครับ บรรยากาศดี ต้นไม้ก็ยังเขียวขจี ไปดูทะเลหมอกนะครับ ไปสัมผัสกับไอหนาวลมเย็นในลักษณะแบบนี้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ผมจะได้รีแลกซ์ด้วย และไพ่ใบนี้นั้นจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อผู้ที่เกิดราศีธนู ที่ทำงานหรือว่าเป็นผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว เช่นบางทีบางท่านนี่นะครับผมอาจจะเป็นไกด์เป็นมัคคุเทศก์ทำงานบริษัทท่องเที่ยวต่างๆ หรือไม่ก็คือคนที่ให้บริการพวกที่พักโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์คนที่ให้บริการพวกร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆ พวกนี้ในช่วงของปักแรกเดือนพฤศจิกายน ถ้ามีไพ่ The Fool จะปังมากๆนั่นเองนะครับ ชาวราศีธนูครับ ส่วนไพ่ Justice นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีธนูทั้งชายและหญิงนั้นจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เกิดราศีธนูนี่นะครับที่ทำงานรับราชการทำงานเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมาย อยู่ในกระทรวงที่ปกครองคนหมู่มากกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรม เป็นนักกฎหมาย เป็นอัยการเป็นผู้พิพากษานะครับ หรือว่าทำงานอยู่ในกรมราชทัณฑ์ในลักษณะแบบนี้จะดี หรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชนนะครับ เช่นบางท่านนั้นเป็นสถาปนิกในการออกแบบโครงสร้างตึกซึ่งมีความสลับซับซ้อนเยอะๆ คนที่วางโครงข่ายระบบ ไอ ที ระบบคอมพิวเตอร์ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขบัญชีการเงิน คนที่เป็นฝ่าย เอช อาร์ ฝ่ายบุคคล งานที่จะต้องใช้ความละเอียดรอบคอบต่างๆพวกนี้จะดีนะครับ และอีกความหมายหนึ่งของไพ่ใบนี้ก็กำลังจะฝากไปถึงผู้ที่เกิดราศีธนูว่า การงานใดๆก็ตามแต่การทำใดๆก็ตามแต่ถ้ามีไพ่ใบนี้ต้องละเอียดรอบคอบให้พอต้องมีข้อมูลที่ดีนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจนั่นเอง ไม่เช่นนั้นมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้นั่นเองนะครับไพ่ Justice ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีธนูบางท่านนั้นจะมีโอกาสได้ไปติดต่อหน่วยงานราชการ ด้านเอกสารต่างๆ หรือว่าบางทีบางท่านนั้นให้ระวังให้จงหนักก็คือว่าอาจจะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคดีความ การมีเรื่องมีราวขึ้นโรงขึ้นศาลในลักษณะแบบนี้นั่นเอง ฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แต่ว่าไพ่ที่ผู้ที่เกิดราศีธนูต้องระวังให้จงหนักมีอยู่สามใบด้วยกันครับก็คือไพ่ Page of Swords หรือว่าไพ่เด็กถือดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่สองหมายถึงบุตรบริวารเป็นพิษนั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดก็คือลูกน้องทีมงานบริวารของท่านนั้นถ้ามีต้องดูแลเอาใจใส่ควบคุมให้ดีไม่เช่นนั้นเขาจะนำปัญหานำเรื่องนำราวหนักใจมาให้กับตัวท่านนั่นเองนะครับถ้ามีลูกมีเต้าก็หมายความว่าลูกเต้าของท่านนั้นอาจจะไปคบกับใครที่ไม่ดีแล้วก็จะนำปัญหาสร้างปัญหาให้กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองต้องเดือดเนื้อร้อนใจหรือไม่อาจจะหมายถึงว่าลูกๆนะครับที่อยู่ในช่วงของการหยุดภาคเรียนก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับกับพ่อกับแม่แต่พอเปิดภาคเรียนในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนั้นก็จะไปอยู่ที่หอพักก็จะไปอยู่ที่คอนโดคอนโดอะไรต่างๆพวกนี้ก็คือจะอยู่ห่างไกลจากพ่อแม่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Death นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดแล้วก็มีไพ่ The Tower สองใบเนี่ยถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ ไพ่ Death นั้นให้ระวังเรื่องของสุขภาพอย่างที่ผมพูดไปว่าชาวราศีธนูนั้นเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างเยอะงานหนักต้องหาเวลาพักผ่อนบ้างนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนั่นเองนะครับส่วนไพ่ The Tower ผู้ที่เกิดราศีธนูถ้ามีการเดินทางต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุอุบัติภัยตั้งแต่หกล้มตกบันไดเข่าถลอกไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆได้ฉะนั้นตัวท่านเองต้องระมัดระวังกับการเดินทางการขับขี่ยวดยานพาหนะไม่ควรประมาทกิจกรรมสุ่มเสี่ยงใดๆผู้ที่เกิดราศีธนูไม่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่งในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนั่นเองอยากจะให้ผู้ที่เกิดราศีธนูได้มีโอกาสไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านนะครับท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนหาโอกาสไปทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานถ้ามีเวลาก็ไปฝึกจิตนั่งสมาธินุ่งขาวห่มขาวนะครับผมหรือว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคเงินบริจาคทรัพย์ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากการปล่อยนกปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์หรือว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆวัดวาอารามต่างๆทำบุญด้วยวิธีการใดๆก็ตามแต่ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายเรื่องร้ายจะได้เบาบางจางลงได้หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีธนูเลยก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีธนูกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตามที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ต้นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center ก็คือไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญตัวท่านเองนั้นจะหาเงินหาทองได้เยอะการค้าการขายก็หมายความว่าค้าขายดีขึ้นได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาบางท่านที่ทำงานเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามีโอกาสที่จะปรับเงินเดือนหรือว่ามีรายได้พิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามานั่นเองนะครับแต่ว่าตัวท่านเองต้องรักษาเงินให้ดีเพราะว่าเงินเข้ามันจะมีเงินออกค่อนข้างเยอะ บางทีบางท่านนั้นวางแผนเอาไว้แล้วว่าถ้าได้เงินก้อนนี้มาเดี๋ยวอาจจะไปซื้อของเพื่อเป็นรางวัลชีวิตบ้างอยากจะได้กระเป๋าหรูๆอยากจะได้โทรศัพท์มือถือยี่ห้อดังในลักษณะแบบนี้อาจจะเสียเงินก้อนใหญ่นั่นเองนะครับเช่นเดียวกันกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่ห้าเหรียญไพ่ห้าเหรียญนี่เป็นไพ่ดวงการเงินไม่ค่อยดีมีโอกาสที่จะเสียเงินเสียทรัพย์มากกว่าปกตินั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้เช่นเรามีไพ่ The Tower เนี่ยนะครับบางทีรถราของท่านข้าวของของท่านแตกหักเสียหายรถเกิดอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมในการซื้อใหม่อะไรประมาณนี้ก็ได้และอีกอย่างหนึ่งนะครับในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนั้นคนที่มีลูกนะครับที่อยู่ในวัยเรียนนี่นะฮะก็จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับทางด้านของค่าเทอมใหม่คือเทอมที่สองนั่นเองนะครับค่าชุดค่าอุปกรณ์การเรียนต่างๆก็มีความจำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินมากกว่าปกตินั่นเองนะครับนี่คือดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีธนูในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับคราวนี้ไปดูดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีธนูกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างผู้ที่เกิดราศีธนูมีไพ่ The Fool ไพ่ The Fool หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีธนูนั้นเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีเป็นคนที่มีเอกลักษณ์หรือว่ามีสไตล์เป็นของตัวเองนั่นเองฉะนั้นชาวราศีธนูจึงจะดึงดูดใจเพศตรงข้ามเข้ามาหาตัวค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีธนูหลายๆคนจึงกลายเป็นคนเจ้าชู้คบหลายคนบางทีคบไปเรื่อยในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะฮะว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับความรักได้ถ้าว่าตัวท่านเองนั้นมีคู่มีแฟนมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วนี่ให้ระวังไว้ด้วยเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ Death แล้วก็มีไพ่ The Tower สองใบเนี่ยก็อาจจะหมายถึงปัญหาความรักถึงขั้นแตกหักหรือว่าเลิกรากันได้นั่นเองต้องระมัดระวังนะครับ ส่วนไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีไพ่ที่ดีที่สุดไพ่สูงสุดของผู้หญิงที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้า ถ้ามีไพ่ใบนี้นี่นะครับก็หมายความว่าชาวราศีธนูนะครับผมที่อยากมีลูกมีบุตรอยากจะมีทายาทแต่งงานนานแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ป้องกันไม่ได้ควบคุมอะไรเลยแต่ว่าเขาไม่มาสักทีท่านจะได้รับข่าวดีนะครับในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนั้นจะได้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่คนใหม่ครอบครัวของชาวราศีธนูนั้นก็จะสุขสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ส่วนบางท่านนะครับผมที่เป็นโสดมีโอกาสที่จะได้เจอคู่เจอแฟนถ้าเป็นไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิที่อยู่ในตำแหน่งที่หกไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่าคู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นถ้าเป็นคนไทยก็คือเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่มีอำนาจบารมีมีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตในลักษณะแบบนี้แต่ถ้าหากว่าเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะครับผมไพ่ใบนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนูในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนโดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีธนูครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ